สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอ แปด ข้อควรระวังสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็เป็นวิดีโอสำหรับผู้เล่นใหม่เลยเนาะก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างที่ผู้เล่นใหม่ต้องควรระวังนะครับก็เหมือนวิดีโอไกด์นั่นแหละเนาะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะครับสำหรับข้อควรระวังข้อที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือในเรื่องของกาชาพรีเมียมนะครับข้อควรระวังที่หนึ่งเนี่ยผมกล้าใช้คำว่าไม่ควรทำด้วยนะไม่ใช่แค่ควรระวังใช้คำว่าไม่ควรทำเลยนะครับกับตู้กาชาพรีเมียมนะครับผมไม่แนะนำให้คุณเปิดในทุกๆกรณีเลยนะครับทำไมผมถึงไม่แนะนำทำไมผมถึงไม่อยากให้คุณเปิดเลยสำหรับตู้นี้นะครับผู้เล่นใหม่มาดูตู้นี้เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะอาจจะแบบโอ้พี่มันมีอิจิโกะแปดปีนะเป็นหน้าปกแถมแบบ มันดูพิเศษมากเลยอิจิโกะดาบคู่นะครับแต่จริงๆตู้นี้เนี่ย rate เท่ากับตั๋วฟรี Brave Souls ที่คุณได้จากการเก็บแต้มเลยนะครับโอกาสได้ห้าดาวเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวละครห้าดาวเนี่ยกระจาย rate มากนะครับมีทั้งหมดสามร้อยแปดประเภทนะครับคือมันเยอะมากๆโอกาสที่คุณจะได้อิจิโกะตัวนี้เนี่ยมันต่ำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองร้อยห้าสิบมันเท่ากับตั๋ว Brave Souls อันนี้สิบใบเท่านั้นคุณเอาสองร้อยห้าสิบลูกแก้ววิญญาณของคุณไปซื้อตั๋วลงเล่นไปฟาร์มดันเก็บแต้มผมรู้สึกว่ามันจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตู้กาชาพรีเมียมผมไม่แนะนำในทุกๆกรณีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อควรระวังที่หนึ่งเนี่ยผมแถมในเรื่องของตู้กาชา Character Selection ไปเลยแล้วกันนะครับตู้กาชา Character Selection เนี่ยอันนี้ณปัจจุบันผมก็ไม่แนะนำให้คุณเปิดในทุกๆกรณีเนาะเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเก่าแล้วนะครับมันเก่ามากๆเลยนะแต่ละตัวคือแบบ อ่าตรงนี้สินะอิจิโกะเนี่ยเขาอัปเดตล่าสุดเนี่ย เขาถึงอิจิโกะห้าปีเองทุกคนแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันร่วมเยอะมากๆมันแล้วแต่ character แต่ละตัวนะแต่ว่าทุกตัวละครมันไม่ใช่เป็นตัวละครใหม่นะครับตู้ Character Selection เนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกๆอาทิตย์เช่นอาทิตย์นี้เป็นอิจิโกะอาทิตย์หน้าเป็นเคมปาจิอาทิตย์ต่อไปเป็นเบียคุยะอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตัวละครของตู้กาชา Character Selection เนี่ยมันไม่มีตัวใหม่เลยส่วนมากเป็นแต่ตัวละครเก่าๆนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าเปิดสำหรับตู้สองตู้นี้เนาะทั้งตู้พรีเมียมแล้วก็ตู้ Character Selection นะครับ มาต่อกันในส่วนของข้อควรระวังที่สองนะครับสำหรับข้อควรระวังที่สองเนี่ยอันนี้คือผมแนะนำเลยนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องดองตามคนอื่นเขาสำหรับตั๋วกาชานะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋ว Brave Souls หรือว่าตั๋วทองตั๋วทองผมใช้ไปหมดแล้วนะครับคุณมีครบร้อยคุณคุณเปิดเลยอันนี้คือผมคิดว่าถ้าเกิดคุณอยากดองนะผมว่าคุณดองสุดอะคือหนึ่งร้อยใบแล้วคุณเปิดเลยนะครับผมไม่แนะนำให้คุณดองเหมือน หลายๆคนนะบางคนอาจจะแบบทำคอนเทนต์เนาะเช่นของผมเนี่ยผมอาจจะแบบดองแบบหลายพันใบไปเปิดอีกทีคือช่วงโอกาสพิเศษอย่างเช่นแบบปีใหม่หรือว่าจะทำคอนเทนต์แบบ ช่วงฉลองช่วงฉลองครบรอบปีนะครับอันนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมไม่แนะนำให้คุณทำเพราะว่าคุณควรจะเร่งหาตัวละครมากกว่าถ้าเกิดคุณครบร้อยใบผมแนะนำให้คุณเปิดเลยหรือคุณมีก่อนหน้านั้นคุณอยากเปิดก็แล้วแต่คุณนะห้าสิบใบอะไรพวกนี้คุณก็เปิดได้เลยนะครับคุณไม่จำเป็นต้องดองเป็นพันนะครับอ่าคุณไม่จำเป็นต้องแบบดองหลายๆเดือนแบบครบ หนึ่งพัน แล้วมาเปิดทีเดียวผมมองว่าคุณจะได้ตัวละครค่อนข้างช้านะครับผู้เล่นใหม่ต้องการตัวละครที่มันรวดเร็วเพื่อที่จะไปผ่านคอนเทนต์ต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้ผม แนะนำนะครับว่าถ้าคุณได้ตัว Brave Souls มาสักหนึ่งร้อยใบคุณก็เปิดได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอไปถึงพันๆใบเนาะเพื่อที่จะหาตัวละครในการผ่านคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ในส่วนของข้อควรระวังที่สามนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการตั้งค่าขายอัตโนมัตินะครับมีผู้เล่นหลายคนเนาะผู้เล่นใหม่ทักมาหลังไมค์บอกผมบ่อยมากเลยว่าพี่ตัวละคร สามสี่ ดาวของผมเนี่ยทำไมอยู่ดีแบบมันหายไปเองเออคือคุณไปตั้งค่าขายอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่มาถึงปิดขายก่อนเลยนะครับไม่ต้องไปตั้งขายอัตโนมัติไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยทำไมผมถึงบอกไม่ต้องยุ่งกับมันเพราะว่าช่วงแรกนะครับตัวละคร สามสี่ ดาวของคุณเนี่ยจำเป็นเหมือนกันนะครับจำเป็นในเรื่องของการที่คุณต้องเอาไปกินนะให้ตัวละครห้าดาวหกดาวคุณกินเพื่อที่จะ เพิ่ม ในเรื่องของเลเวลของคุณนะครับเพิ่มปริมาณเลเวลสูงสุดของคุณนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละครอะไหล่ในการกินเนี่ยคุณทำเลเวลสูงสุดไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณกดขายเท่าไหร่นะครับยกเว้นจนแบบตัวละครคุณเยอะมากๆแล้วอะไหล่ของคุณที่เอาไว้เก็บไว้กินเนี่ยในเสบียงของคุณมันเยอะแล้วนะครับคุณก็ ตั้งค่าขายได้เลยนะครับช่วงแรกผมยังไม่แนะนำให้ตั้งค่าขายเท่าไหร่เนาะ ในส่วนของข้อควรระวังที่สี่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการหาตัวละครห้าทับห้านะครับอันนี้คือผมขอเตือนผู้เล่นใหม่เอาไว้อย่างมากเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่เนาะ ทุ่มเปิดเยอะๆเพื่อหาตัวละครให้มันฟูลให้มันสุดไปแบบห้าทับห้าเลยนะครับตัวละครสมัยใหม่นะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยแค่หนึ่งทับห้ามันก็เก่งแล้วนะครับมันสามารถเคลียร์คอนเทนต์ยากๆได้หลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นดัน Limit Breaker Quest ดันตีกิลหรือว่าหอคงหอคอยต่างๆเนาะเอาแค่มันตรงโบนัสเนี่ยมันก็สามารถลากคุณผ่านได้แล้วนะครับขึ้นอยู่กับของระดับหนึ่งด้วยเนาะ ในส่วนของตัวละครห้าทับห้าเนี่ยมันเก่งจริงไหมมันเก่งจริงนะครับหนึ่งทับห้าเก่งกว่าสองทับห้า สามทับห้าเก่งกว่าสองทับห้าแน่นอนนะครับอันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่า กว่าคุณจะได้ตัวละครห้าทับห้าเนี่ยมันใช้ปริมาณเพชรที่เยอะยกเว้นคุณดวงดีจริงๆที่แบบมันไม่กี่พันแล้วมันได้อันนั้นถือว่าเป็นโบนัสของคุณแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตั้งเป้าว่าแบบ พี่ผมอยากหาห้าทับห้าผมลงทุนไป เจ็ดแปดพัน ผมพร้อมที่จะลงทุนอันนี้ผมขอแนะนำคุณว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ผมไม่แนะนำครับเพชรแรกๆคุณมีเยอะก็จริงแต่ว่าหลังๆเนี่ยเพชรมันไม่ได้หาง่ายเกินไปนะครับ มันยังหาง่ายอยู่นะต้องบอกก่อนเกมนี้เนี่ยมันเป็นมิตรนะครับหลังๆก็ยังหาเพชรได้คงที่อยู่นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถหาได้เยอะขนาดเหมือนช่วงแรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าคุณได้ตัวละครหน้าตู้มาคุณหยุดเลยคุณได้ตัวละครที่มันครบไปแล้วคุณหยุดเลยเพราะว่าให้คุณกระจายความเสี่ยงเนาะในเรื่องของเพชรของคุณเนี่ยคุณเอาไปกระจายตู้อื่นดีกว่าคุณไม่จำเป็นต้องแบบไปลงทุนหาตัวละครตัวนั้นตัวเดียวแบบ ห้าทับห้าให้มันสุดไปเลยแล้วพอตู้ใหม่มาคุณได้แต่นั่งมองตาปริบๆอันนี้ผมว่าผู้เล่นใหม่ควรหาตัวละครที่มันเยอะๆกระจายกระจายไปมากกว่าที่จะหาตัวละครตัวเดียวแล้วมัน แรงสุดไปเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้มันมีหลายคอนเทนต์ คุณยิ่งมีหลายตัวละครมันยิ่งกระจายไปเล่นคอนเทนต์อื่นได้นะครับคุณมีแค่ตัวละครตัวเดียวมันอาจจะไม่ตรงโบนัสมันอาจจะไปโดนล็อกในหอคอยคุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณควรที่จะไปเปิดตู้อื่นดีกว่าหลายๆตู้นะครับดีกว่าแบบทีเดียวครบห้าทับห้านะอันนี้คือไอเดียส่วนตัวของผมเลยนะครับ ข้อควรระวังข้อที่ห้านะครับนั่นก็คือในเรื่องของการกินตัวละครเพื่อไปเพิ่มเลเวลทำให้ตายเพื่อไปเพิ่มช่องเบิกเนตรนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยตัวละครที่มันกินตัวละครเดียวกันนะหกดาวขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของเลเวลทำให้ตายเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ในเรื่องของโบนัสช่องเบิกเนตรนะครับแต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะผมยังไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ทำแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับทำไมผมถึงยังไม่แนะนำ ยิ่งเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดในตู้ผมยิ่งไม่แนะนำเลยเพราะว่าอะไร ตู้กาชาเกมนี้ต้องบอกก่อน ตู้กาชามามันจะมีอีเวนต์ในเรื่องของดันเก็บแต้มนะครับสมมุติว่าแชทเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดแล้วกันนะครับแน่นอนมันเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดมันจะเป็นตัวละครร่วมแคมเปญในอีเวนต์อยู่แล้วคุณไอตัวละครใหม่ล่าสุดตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นโบนัสดันเก็บแต้มคุณจะได้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นถ้าเกิดคุณมีตัวละครตัวนั้นใน ไอ ดี ไม่จำเป็นต้องใช้เลยแค่มีใน ไอ ดี นะครับ ซึ่งหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งโบนัสแต่ว่า ถ้าเกิดคุณมีหกดาวกับห้าดาวมันไม่นับเป็นตัวละคร ตัวเดียวกัน นะครับเท่ากับตัวนั้นน่ะสมมติแชทเป็นโบนัสเนาะเท่ากับแชทคุณจะได้โบนัสทั้งหกดาวและโบนัสห้าดาวจากแค่คุณจะได้โบนัสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้เป็นโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พอเห็นภาพเนาะแล้วก็ในเรื่องของดัน บันทึกสงครามนะครับแชทตัวนี้เป็นตัวละครบันทึกสงครามคุณดูรูปที่ผมขึ้นนะคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะนับตัวห้าดาวและหกดาวเป็นโบนัสทั้งคู่เลยเกมนี้สามารถเอาหกดาวกับห้าดาวที่เป็นตัวละครเดียวกันไปลงเล่นพร้อมกันได้นะครับมันจะได้ในเรื่องของการโบนัสคูณสองเลยนะครับเพราะว่าตัวแชทเนี่ยมันติดโบนัสอยู่แล้วแล้วเขาไม่กำหนดว่าคุณต้องเป็นแชทหกดาวหรือแชทห้าดาวดันเก็บแต้มเช่นกันเขาไม่กำหนดว่าตัวละครตัวใหม่ตัวนั้นต้องเป็นหกดาวหรือห้าดาวถ้าเกิดคุณมีแยกประเภททั้งหกดาวและห้าดาวคุณจะได้ในเรื่องของโบนัสสองเท่าเลยนะครับเผื่อคุณเปิดได้ซ้ำมาเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ซ้ำมาช่วงต้นเกมผมยังไม่แนะนำให้คุณรีบกินเอาคัมภีร์สักเท่าไหร่นะคุณปล่อยให้มันเป็นโบนัสเพิ่มขึ้นในอนาคตจะดีกว่าเผื่อตัวละครที่คุณมีมันดันไปเป็นโบนัสในเดือนหน้าในอีเวนต์ครั้งหน้าคุณจะได้มีโบนัสที่ครบนะครับจนกว่าคุณจะแบบมีตัวละครเยอะๆอยู่แล้วหรือว่าตัวละครตัวนั้นจำเป็นต้องกินจริงๆอ่ะอันนี้คุณก็กินเพื่อไปเพิ่มช่องคัมภีร์คุณไปนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่จำเป็นมากคุณก็เก็บเอาไว้เผื่ออนาคตมันเป็นโบนัสก่อนก็ยังดีนะทิ้งไว้สักตัวหนึ่งสำหรับตัวละครห้าดาวนะครับ ข้อควรระวังข้อที่หกนะครับไอ้ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่พื้นๆแต่ว่าสำคัญมากนั่นก็คือในเรื่องของการล็อกตัวละครนะครับบางคนมีคำถามมาหาผมเหมือนกันว่าพี่ล็อกตัวละครมันช่วยอะไร <laughs> ล็อกตัวละครเนี่ยมันช่วยให้ตัวละครที่คุณล็อกอยู่เนี่ยมันไม่สามารถไปทำอะไรมั่วซั่วได้เช่นเอาไปขายหรือว่าเอาไปกินนะครับบางคนไม่ได้ล็อกตัวละครกดพลาดเนาะกดไปกินตัวละครนะครับอย่างเช่นเนี่ยอ่าตรงนี้เนี่ยกดขายเหมือนกันนะส่วนมากกดขายอาจจะไม่พลาดนะครับแต่บางทีอาจจะมีแบบเวลาคุณเลอะเลือนนะคุณพลาดคุณเบลอเบลอเนาะคุณไปกดขายแล้วคุณไปแบบ เลือกห้าดาว เออคุณไปเลือกห้าดาวไปเลยแล้วคุณก็ขายไปเลยขายตัวละครที่คุณไม่ได้ล็อกไปเลยอันนี้คุณอาจจะเบลอได้แต่ที่ส่วนใหญ่คนที่เบลอที่สุดก็คือในเรื่องของการกินตัวละครนะครับเวลาคุณไม่ได้ล็อกตัวละครเนี่ยคุณกดเข้ามาที่กินตัวละครเห็นไหมอ่าไอตัวพวกเนี้ยคือตัวละครที่ไม่ได้ล็อก อ่าคุณสามารถกินได้เลยบางทีคุณไม่ได้ล็อกตัวละครห้าดาวแล้วคุณกดเพลินไปกดโดนตัวละครห้าดาวแล้วคุณกดผสมกินเข้าไปเรียบร้อยตัวละครห้าดาวคุณหายนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้คุณมาล็อกตัวละครเนาะเผื่อบางจังหวะคุณเบลอร์นะครับไอ้นี้ผมเข้าใจนะผมไม่ได้ว่าเนาะเพราะว่า บางทีผมก็เคยเบลอเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะล็อกเอาไว้เพื่อที่จะกันปัญหานี้นะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะแล้วก็ล็อกง่ายมากคุณเพียงแค่กดล็อกตรงนั้นแล้วคุณก็ติ๊ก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 แค่นี้นะครับไล่ติ๊กทีเดียวนะปลอดภัยทั้งชาตินะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าคุณมาล็อกตัวละครหกดาวของคุณด้วยเนาะล็อกตัวละครจำเป็นของคุณด้วยนะครับไม่นั้นคุณอาจจะกินตัวละครแล้วก็หายไปกับตาก็ได้นะครับข้อควรระวังข้อที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือลานแลกหอคอยนะครับหลายคนนะบางคนเนี่ยลงหอคอยมาดันไปแลกตั๋วกาชานะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ผมไม่แนะนำนะมาถึงผมยังไม่แนะนำให้คุณแลกตั๋วกาชาการันตีหกดาวนะครับทำไมผมถึงไม่แนะนำ หนึ่ง มันใช้สองร้อย สองตัวละครที่คุณได้มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับสามตัวละครในหอคอยมันดีมากมันดีมากในเรื่องสำหรับลิงก์นะครับคุณควรที่จะมาแลกตัวละครในหอคอยให้ครบทุกสีก่อนนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยคือไม่เข้าใจระบบหอคอย ไปลงหอคอยอิจิโกะลงหอคอยทัตสกิหรือลงหอคอยซันเงสึก็แล้วแต่คุณได้ตัวละครมาแต่คุณนั้นเอาเหรียญเนี่ยไปแลกตั๋วกาชาอ่าแล้วคุณก็เบลอเลยว่าเอ้าทำไมตัวละครที่ผมแลกอ่าตัวละครที่ผมได้มาไอ้พวกจากหอคอยไอ้พวกอิจิโกะทัตสกิหรือซันเกสึ ทำไมผมไม่สามารถอัพตัวละครได้เพราะคุณไม่ยอมมาแลกศิลานะครับคุณควรที่จะเอาสองร้อยอ่าสองร้อยเหรียญเนี่ยมาแลกศิลาให้ครบอย่างละหนึ่งนะอ่าอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนบางคนไม่เข้าใจเหมือนกันล่อกดนี่ กดหมดแม็กปุ๊บงงงงเลยทำไมมันอัพได้ไม่หมดคุณแลกอย่างละอันก็พอนะแยกอย่างละอันถ้าเกิดคุณแยกอ่าแลกอย่างละชุดเนี่ยนะครับ อ่าสามอันเนี่ยจะใช้ทั้งหมด สองร้อย เหรียญนะครับก็ไปอัพตัวละครของคุณได้ก็เอาไว้ไปอัพพวกตัวละครทัตสึกิอิจิโกะหรือซันเงสึของคุณเนาะคุณเอาพวกนี้ไปอัพดีกว่าอย่าเพิ่งรีบแลกตั๋วนะครับตั๋วเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับคือคุณมีตัวละครหอคอยครบทุกประเภทหมดแล้วนะเช่นแบบไอเซนครบห้าสีอิจิโกะครบห้าสีซันเกสึครบห้าสีอะไรพวกนี้ครบหมดแล้วแล้วคุณค่อยไปแลกตั๋วทีหลังก็ได้ช่วงแรกผมแนะนำว่าให้คุณมาโฟกัสกับตัวละครในหอคอยจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยเนาะว่าคุณได้ตัวละครมาแล้วคุณอย่าลืมแลกไอ้พวกนี้ด้วยนะถ้าเกิดคุณไปแลกตั๋วกาชาคือคุณจบเลยนะครับ ข้อควรระวังที่แปดนะครับอันนี้คือข้อควรระวังสุดท้ายแล้วเนาะก็คือในเรื่องของการ ใบอนุญาตสังเวียนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบเข้ามาเจอเนาะแล้วก็ไปกดใบอนุญาตซื้อใบทองคำเนี่ยคุณจะเห็นว่าสองร้อยห้าสิบคุณมีสิทธิ์ได้ตั๋วกาชาการันตีหกดาวหนึ่งใบนะครับตัวนี้มันมีความพิเศษคือมันสามารถออกจากตัวละครเทศกาลได้ด้วยนะครับแต่ว่า ไอแพ็คนี้เนี่ยไอใบทองคำเนี่ย ผมไม่แนะนำสำหรับคนที่ กดซื้อเพื่อเอาตั๋วอย่างเดียว นะครับถ้าเกิดคุณจะซื้อใบอนุญาตอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องซื้อเพื่อที่จะเอาไปเล่นในสังเวียนด้วยคุณต้องเป็นคอสังเวียนด้วยนะคุณต้องเล่นสังเวียนบ่อยๆด้วยนะครับสำหรับคนที่ จะเอาแค่ตั๋วอย่างเดียวผมมองว่าคุณเอาเพชรของคุณสองร้อยห้าสิบไปทำอย่างอื่นดีกว่าเช่นคุณเอาเพชรสองร้อยห้าสิบของคุณไปซื้อยันลงดันคุณจะได้ในจำนวนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใบแล้วคุณเอา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใบนั้นนะไปลงดันเก็บแต้มผมว่าคุ้มกว่านะครับทำไมถึงคุ้มกว่าถ้าตัวละครโบนัสคุณครบคุณครบเนี่ยคุณลงสามครั้งนะคุณลงสามสิบใบนะครับสามสิบใบคุณจะได้ตั๋วเบฟโซแน่นอนหนึ่งใบนะครับแล้วก็ ในช่วงที่คุณลงเนี่ยอันนี้คือแล้วแต่ดวงผมไม่รู้ว่าคุณจะได้อะไรคุณก็มีสิทธิ์ได้ตั๋วเบฟโซจากในการลงด้วยไม่จำเป็นต้องจากคะแนนครบคุณก็มีสิทธิ์ด้วยได้นะครับและนอกจากนี้คุณยังได้ตั๋วอุปกรณ์ได้ตั๋วลงเล่นกลับคืนมาด้วยผมเลยมองว่าคุณเอาสองร้อยห้าสิบนี้ ไปซื้อตั๋วลงเล่นและไปลงเล่นดันเก็บแต้มผมมองว่าโอเคกว่า นะครับอ่ะอันนี้สำหรับคนที่จะเอาในเรื่องของตั๋วกาชาอย่างเดียวนะก็จบไปกันแล้วนะครับกับแปดข้อควรระวังสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสำหรับผู้เล่นใหม่เลยเนาะว่ามันมีข้อควรระวังอะไรกันบ้างนะครับก็อันนี้เป็นไอเดียของผมโดยเฉพาะเลยเนาะก็ถ้าเกิดถูกใจเพื่อนๆก็ปรับใช้กันนะวิดีโอนี้เนี่ยเป็นแค่ข้อควรระวังเฉยๆไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดทำตามแล้วมันจะแย่มันจะพลาดมันจะพังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมันมีแค่แบบมีบางเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรทำอะแบบพวกกาชาพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าทำไปมันตายไหมไอดีเจ๊งเลยไหมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับผมแค่รู้สึกว่าไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะทั้งแปดข้อเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถลองไปปรับใช้กันได้เนาะอันนี้เป็นเพียงแค่เทคนิคที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆเฉยๆนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันเนาะถ้าเกิดถูกใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิก ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาเป็น member ช่องของผมได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับเราจะมี N End Credit ขึ้นชื่อผู้สนับสนุนท้ายคลิปทุกคลิปวิดีโอนะครับไว้เจอใหม่วิดีโอหน้านะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยเนาะขอขอบคุณคนดูทุกๆท่านแล้วก็ขอขอบคุณ member ทุกๆท่านนะครับที่คอย support ช่องตลอดมานะครับไว้เจอใหม่สวัสดีครับ